สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันตำหมากหุ่งพี่น้อง
ใช้ปลาแดกเอามาน่ะ
ไหน
ปลาแดกปรุงน่ะ
หมากหุ่งพี่น้องเอ้ย
ทอน ทอน
บ่ได้เม็ดน้ำ บ่แม่นเม็ดน้ำตาลเด้อพี่น้อง อันนี้คือเม็ดแป้งนัวพี่น้องเอ้ย อันนี้คือปลาแดกพี่น้อง หอมห่อยๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินส้มตอนเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย ส้มตำพี่น้อง ส้มตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย หมากหุ่งกรอบเลย หวานพี่น้องเอ้ย ฝีมือคุณป้า
เจ้ามักบ่มักส้มบ่จ๊ะ
ใส่เบิ้ลแหละป้า ใส่ปลาแดกปรุง ปลาแดกส้มตำโดยเฉพาะ
เห็นแล้วบ่บัดนี้ ฮะ
พอแล้วปะ อย่ามันเค็มเนาะพี่น้อง ปลาแดกอันนั้นก็ใส่ บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ปะ
นี่บ่
เห็นแล้วบ่
จักหน่อยเนาะ
แซ่บเพราะมันนัวฮะ เอามือเลยญี่ปุ่นนะ ขึ้นมาลูก ขึ้นมา มา มาลูก น้องแทนพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมาไวๆ ป้าเพิ่นยื่นขึ้นมา ป้าเพิ่นยื่นขึ้นมา อีหยังดึง เส้นข้าวปุ้นบ่นี่นะ บ่ลูก โอ้ย ใส่มาให้แม่ โอ้ น้ำลายเหี่ยพี่น้อง เอาเผ็ดได้ค่ะลูก เผ็ด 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 อย่าได้หมากพริกได้นะลูก ซิมก่อนพี่น้อง
นัวนัวอยู่นะ เอามาดู นัวนัวบ่ อีกบ่
มามามาพี่น้อง พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เค็มเนาะ
น้องแทนถิ่มหมากพริกลงนำหลัง เทลงไปแล้วพี่น้อง ขาวๆแบบนี้พี่น้องรับรองเผ็ดจวดจั่วพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งแล้วส้มตอนกินเนาะพี่น้องว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดพี่น้อง มามาพี่น้อง
งามก็บ่เอามา
มาลูกมาแม่เอาขึ้นมา บักหล่าอย่ากินหลายเด้อลูกข้าวปุ้นอันเด้อ
เอามาเทใส่ในโคตะ
บ่ บ่ เอาบ่มา
มาแม่เด็กๆ มาพี่น้อง มื้อนี้บ่มี บ่ได้หลายคนพี่น้องมื้อนี้
ใส่หมากเล่น
แน่ แน่ เจ้า พอดีบ่ แน่
อันนี้ลูก อันนี้
เละบ่พังผักพังไผ่ยัง กัด กัดแล้วพอละทิศมาใส่หมูบ่ ก็เดี๋ยวว่าก็ยัง
อ่ะ กินลูก รับแล้วบ่บาดนี้อาญานะเพิ่นนะ คือสิเมื่อยเล่นแล้วเนาะ จังรับนะ
นี่แท้นี่มึงอันนี้
นั่งกินลูก นั่งกิน ความดื้อพี่น้องเอ้ย เสือกะเปียก
กินบ่เฮ้ย มันหลายคนบ่
เอาเข้าปากเลยไว้ มุม เออ
ยังได้ข้าวปุ้น เอาสบายดีพี่น้อง กินตำบักหุ่ง
อีป้าเพิ่นคือนอนเฉยอยู่ซะ
ตำบักหุ่ง
แต่เก่านะเจ้าคืออัน มั่งหม้อ บัดมื้อนี้เพิ่นคือเพิ่นมั่งหม้อ แต่เก่านะคืออยากเป็นจริงเป็นจังแท้ๆได้
ว้า เผ็ด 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 เผ็ด
อย่าลูก อย่า อย่า อย่า
เอาเยอะ ร้อย
นี่ออกมาบัดนี้ ออกมาบัดนี้
ร้อย ยังเลยเนาะ เขาบ่กินบ่ คือบ่กินบ่
อย่าถิ่มติได้ลูก เอาออกมานะ กินเข้าปากนะ
เออ น้องเพชร
พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก
ดีใจเนาะ ป้าก็ไปค่ายนะไหม
โอ้ย ปานเพิ่นสิบุกเบิดบาดเดียว เพิ่นยังเสียงตะกุกตะภาคอยู่
บัดเลียว บัดเลียวมา เพิ่นบ่เห็นจักเสียงบัดห้อยเนาะ
ไปเดี๋ยวเอาเข้า
บัดสิเสียใจได้อบัดนี้
เอาเลย เอาคิดว่า
แซ่บดอก แค่ที่แต่บ่มีหมากดินเนาะ
อยากกินโอ้
น้องเจ้า งามเลยเนาะเต็มหนองเนาะ
เต็มนอน
บ่อึด
ทางถิ่มช่วงว่างอันว่างเก่าเล่นยามแรกไปทางถิ่มนะกองกุ้งผู้ยอมย้ำยัก
โยกว่า ห้าวอีหยัง
ผัดกับผัดเด้เนาะ
บ่ดับโป้งขึ้นตามหากแห้งบ่ว่า
ผัดนี่แซ่บได้นี่พี่น้อง
ผัดหมูเนาะ
เองเอามา
ผักเกษตรพี่น้องเอ้ย
มันแหงยังป่า
งามแท้ๆ
ปล่อยอยู่น้องยังดับเลย
แบงค์เอามาให้ร้านนะแบงค์อันหนึง
ยังนะ
ปล่อยปลาลายแห้ง
ไปไป
แห้งดับ ไปโดยยัง
ถูหญ้าเอาลูกถูหญ้าเอา ถูหญ้าเอาเออถูหญ้าเอาไอ้แบงค์
เอามาไม่ยกมา
ป่ะ ไปเลย
เฮ้ยจำเฮ้ย
มันของงามใช่
ไปเลยแอเราเทน้ำลงแม่นบ่ปะ
มันเอา
เอาลงมาลงมามัน พี่น้องเอ้ย แม่น้องแท้น่ะสิขอกินน้ำลังดอกพี่น้องเป็นตากล้องซะก่อนพี่น้อง
ใช่ใช่
ได้ก็ฝากกดติดตามช่องน้องแทนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมให้เป็นให้อันกำลังใจแม่น้องแทนเนาะ
มายม ต่ำมาคือ
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ให้กำลังใจแม่น้องแทน
เยอะเลยเนาะ
ให้แม่น้องแทนสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็แม่น้องแทนก็สิไปหายังหาสองสามหลังคาเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยคีบก็ได้ เพราะว่าไปทางใดก็ไปบ่ได้พี่น้องมันแดดมันร้อนพี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ตก ภาคลมฝนตกก็บ่มีจะไปอยู่ทางใด มีแต่แดดกับแดดไปทางใดก็บ่ได้ ปีนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแดดมันแรงนี่แหละ จะสิไปหาหยัง แต่ละมื้อก็เข้าป่าก็เข้าหาจะเข้าไปหาหยังอยู่ป่าก็ได้
แดงแหงงอบ่
มันบ่เป็นดงพี่น้องเอ้ยโคก
ถ้าอยู่บ่อนได้ฝนตกที่ว่า เฮ็ดปวกก็ไปหาอยู่บ้านอื่นพี่น้อง จากเมืองหยังเมืองไชภูทองให้เนาะลุง ไปหาอยู่เมืองไชภูทองบุพี่น้องเอ้ย ขนาดไปหาเฮ็ดหาฮอนก็ได้บ่ได้หาแถวใกล้ๆ
ว่าสินี้จากประเทศลาวไปอยู่เวียงจันทน์เลยแหละพี่น้อง
โอ้ยไปอยู่เวียงจันทน์มันก็ประเทศลาวคือกันน่ะแล้ว
แม่นบ่
แห่งกะโหลกโควิดหลาย
ให้อ่านคือออกอะ
ออกหวานๆเนาะ
ใส่น้ำตาลเนาะ แม่กินกระเบิดบ่ได้ แม่กินกระเบิดบ่
แล้วมันห้ามปิ้งไก่
เฮ็ดอีแม่มึงฮะ
จุกสองจุกสาม
โพดน้องแบงค์
ไม่ใส่ขนาดแต่ใส่
ไปหาหยังพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็พาฮ้อง ค่ำมาแล้วพาฮ้องฮือฮือฮือมาแล้ว จักพากันหายไปทางใด
ลมมันวุ่นไหม
ลม ลมน่ะลมพี่น้อง จักลมแล้งหรือลมฝนกันแท้ ผู้ลางคนก็ว่าลมแล้ง
แห้งแท้ แห้งอยู่
ลมแล้งลมอันน่ะพี่น้องเอ้ย
กินได้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องนะ ได้ก็ขอกำลังใจจากแฟนคลับจากพ่อแม่ทุกๆคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ
ที่ให้กำลังใจแม่น้องแทนกับน้องแทนกับพ่อน้องแทนเนาะ ให้สู้ ในได้แม่น้องแทนก็สู้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย สู้เพื่อลูก สู้เพื่อน้องแทน จักหน่อยน้องแทนสิบ่มีนมกินพี่น้องเอ้ย เฮาต้องสู้ สู้เพื่อน้องแทนนะพี่น้องเนาะ น้องแทนกะนมกะหามื้อต่อกล่อง หามื้อต่อกล่อง กล่องกะแพงอยู่พี่น้องเอ้ย 200 300 เนี่ย 300 พี่น้อง กล่องละหามื้อ ไหวบ่พี่น้อง แม่น้องแทน แล้วได้ก็เพราะว่าเพิ่นใหญ่ เพิ่นอันนั้น แล้วเพิ่นก็เลยกินนม อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเร็วเร็ว
ได้อิหยังมาเพิ่มอีกแล้วนะ
ขั่วเป็ดแม่หมูเป้งหมูแดง
ขั่วปิ้งหมูแดง
ต้มไข่เป็ด มันผักบ่ออก ต้มหัวปลา
พี่น้อง น้องแทน อมลูกอม อมลูกอม ลูกอมกันยาวแท้ๆ กินเก่งพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็ต้องได้กินขนมก่อน ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ แล้วได้ก็ขอขอบมกขอบคุณหลายๆเนาะ พ่อแม่พี่น้อง